สายลมที่หวังดี
สายลมที่หวังดี พอดแคสต์ที่นำข่าวสารและสาระดีๆ ที่ทำให้เป็นเรื่องเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณ พบกับดิฉัน สาวิณี พิมพ์หนู สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการสายลมที่หวังดีค่ะ ดิฉันวิสาวิณีพิมพ์หนูค่ะ คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้รัฐบาลไทยค่ะ ได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ อย่างจริงจังค่ะ เพื่อลดความเดือดร้อน ความเสียหายทางทรัพย์สินและจิตใจให้กับประชาชนที่เกิดจากการถูกหลอกลวงจากมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ ที่คอยสร้างปัญหาและความเดือดร้อนมาอย่างต่อเนื่องนะคะ จนถึงปัจจุบันค่ะ และหนึ่งในมาตรการนะคะเร่งด่วนที่นำมาใช้จัดการกับการก่ออาชญากรรมออนไลน์ของมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ นั่นก็คือการนำเทคโนโลยีไบโอเมตริกหรือเทคโนโลยีชีวมิติมาใช้ในการยืนยันตัวตนลงทะเบียนซิมการ์ดค่ะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพค่ะ เข้าสวมสิทธิ์และนำหลักฐานยืนยันตัวตนปลอมนะคะ มาลงทะเบียนได้ค่ะ ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างที่ผู้ประกอบการนะคะ จัดเตรียมระบบเทคโนโลยีชีวมิติค่ะ วิจะขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับเทคโนโลยีชีวมิตินะคะ เพื่อให้คุณผู้ฟังค่ะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังคะ เทคโนโลยีชีวมิติค่ะ ก็คือเทคโนโลยีที่ใช้ในการอ่านอัตลักษณ์เฉพาะทางร่างกายของแต่ละบุคคลนะคะ ก็อย่างเช่นลายนิ้วมือ ม่านตา เสียง และใบหน้าเป็นต้นนะคะ เพื่อนำมาใช้พิสูจน์และยืนยันตัวตนนะคะ เพื่อความแม่นยำและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ อีกมาตรการนะคะที่ต้องดำเนินการนะคะ ก็คือคนต่างด้าวค่ะที่ทำงานในประเทศไทยนะคะ ก็ต้องใช้พาสปอร์ตนะคะในการลงทะเบียนซิมการ์ดเท่านั้นนะคะ และทำการยกเลิกบัตรคนต่างด้าวนะคะ ในการลงทะเบียนด้วยค่ะ รวมไปถึงนะคะ การจำกัดจำนวนซิมการ์ดไม่เกิน สาม ซิมต่อคนต่อค่ายค่ะ และในส่วนของนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ให้ใช้พาสปอร์ตค่ะในการลงทะเบียนซิมการ์ดนะคะ สามารถใช้งานได้นาน เจ็ด วันค่ะ และขยายระยะเวลาในการใช้งานได้นาน หกสิบ วันตามมาตรการฟรีวีซ่าค่ะ และรวมถึงผู้ประกอบการนะคะ ที่ประสงค์จะส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์นะคะ ก็ให้ลงทะเบียนใหม่ทุกรายนะคะ และส่งลิงก์ให้ตรวจสอบความถูกต้องความปลอดภัยก่อนส่งออกนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีมาตรการเสริมอื่นๆอีกนะคะ ก็อย่างเช่นการกำหนดให้แสดงชื่อผู้โทรเข้าค่ะแทนเลขหมาย และระบบ Mobile Banking นะคะ ก็ต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมการ์ดเท่านั้นนะคะ ในการโอนเงินจำนวนมากค่ะ คุณผู้ฟังคะ ยังไม่หมดค่ะ ยังมีอีกมาตรการหนึ่งนะคะ ที่เร่งด่วนแล้วก็ต้องรีบดำเนินการกันด้วยนะคะ ก็นั่นก็คือการอัปเดตชื่อเจ้าของเบอร์โทรศัพท์เคลื่อนที่ค่ะ ที่ผูกไว้กับแอป Mobile Banking นะคะ ให้ตรงกันค่ะ โดย ให้ผู้ใช้งานนะคะแอป Mobile Banking ทุกคนค่ะ ตรวจสอบชื่อเบอร์โทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ ที่ผูกไว้กับแอป Mobile Banking ค่ะ ว่าตรงกันหรือไม่นะคะ หากไม่ตรงกันนะคะ ก็ต้องรีบทำการอัปเดตนะคะ ภายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ รายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ไปรับฟังกันเลยค่ะ
ผู้ใช้งานเบอร์โทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ผูกไว้กับโมบายแบงกิ้งโปรดดำเนินการอัปเดตชื่อผู้ใช้งานเบอร์โทรศัพท์เคลื่อนที่ให้ตรงกับชื่อบัญชีโมบายแบงกิ้งตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้บัญชีม้าก่ออาชญากรรมออนไลน์โดยมีขั้นตอนการอัปเดตข้อมูลดังนี้ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปสำหรับผู้ที่ใช้งานโมบายแบงกิ้งธนาคารจะส่งข้อความแจ้งไปยังการแจ้งเตือนหรือ Notification ในแอปพลิเคชันของธนาคารให้กับผู้ที่ลงทะเบียนหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่ไม่ตรงกับเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งไว้กับธนาคารย้ำนะครับจะไม่มีการส่งข้อความสั้น เอส เอ็ม เอส ไปยังโทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้ใช้งานโดยเด็ดขาดจากนั้นผู้ที่ได้รับการแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันของธนาคารให้ดำเนินการยืนยันตัวตนกับธนาคารหรือผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่เพื่อให้ข้อมูลชื่อเจ้าของซิมตรงกับชื่อที่ใช้งานโมบายแบงกิ้งภายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับกลุ่มที่ได้รับการยกเว้น คือ บุคคลในครอบครัว บุคคลไร้ความสามารถและเสมือนไร้ความสามารถ คนพิการ และนิติบุคคลจะต้องแสดงเอกสารยืนยันตัวตนและเอกสารพิสูจน์ความสัมพันธ์หากไม่ดำเนินการภายในระยะเวลาที่กำหนดบริการโมบายแบงกิ้งของท่านอาจถูกระงับการใช้งานครับ
ต้องขอย้ำกันอีกครั้งค่ะ คุณผู้ฟังจะไม่มีการส่งข้อความสั้น เอส เอ็ม เอส นะคะ หรืออีเมลใดๆค่ะ ที่แนบลิงก์ให้ดำเนินการเป็นอันขาดนะคะ ต้องย้ำกันเลยค่ะ ค่ะ และในส่วนที่วิอยากจะขอเพิ่มเติมนะคะ คือกรณียกเว้นค่ะ เนื่องจากวิเป็นคนพิการนะคะ คนพิการทางการเห็นค่ะ ชื่อเจ้าของบัญชีก็จะเป็นชื่อของวิใช่ไหมคะ และส่วนที่เป็นชื่อเจ้าของเบอร์โทรศัพท์เคลื่อนที่ค่ะ ก็จะเป็นชื่อของน้องสาวค่ะ วิก็ใช้เบอร์โทรศัพท์เคลื่อนที่ของน้องสาวนะคะ ทำการลงทะเบียนผูกแอป Mobile Banking ค่ะ ทีเนี้ยมันก็ไม่ตรงกันแล้วนะคะ สำหรับในส่วนของชื่อใช่ไหมคะ ทั้งชื่อบัญชีหรือว่าชื่อเบอร์โทรศัพท์เคลื่อนที่ แต่เราได้รับการยกเว้นค่ะ เนื่องจากความสัมพันธ์ค่ะ เกี่ยวข้องเป็นน้องสาวค่ะ บุคคลในครอบครัวค่ะ และตัววิเองนะคะ ก็เป็นคนพิการค่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ในส่วนนี้ คุณผู้ฟังคะ บัญชีม้าเป็นส่วนสำคัญในการก่ออาชญากรรมออนไลน์ค่ะ ดังนั้นถ้าอยากให้มิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ หมดไปจากสังคมไทย พวกเราทุกคนต้องร่วมมือกันค่ะ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสายลมที่หวังดี และติดตามข่าวสารอื่นๆจากสำนักงานกสทช.ได้ที่ Facebook กสทช.
และ Facebook โทรคมนาคมไทยก้าวไปด้วยกัน YouTube Channel กสทช.หรือ NBTC Thailand และเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช ที ซี พี ฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีค่ะ
เพราะเราห่วงใยและใส่ใจคุณ สำนักงาน กสทช.